สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้องครับพ้อกันกับบ่าวเปียกยามเที่ยงเด้อพี่น้องครับกินข้าวนำกันคือเก่าล่ะพี่น้องมามาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เป็น ก้อยแบบสุกเด้อพี่น้องครับหรือหรือว่าลาบเนาะคันแม่นก้อยก็คือก้อยดิบเนาะ บ้านผมเอิ้นเนาะก้อยก็คือก้อยดิบอันนี้อันนี้แบบลาบลาบสุกพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดสุกให้เบิ่งแหน่ครับพี่น้องเลยจัดให้เทื่อนี้ครับ <laughs> กินข้าวเที่ยง มามาครับพี่น้อง โอ้ข้าวก็อยากเย็นแหน่คันถึงตอนเที่ยงมาก็อยากเย็นแหน่เด้ครับข้าวก็ได้ <laughs> มาโอ้ผักแก้มผักกับกับผัก สลัดกรอบนะครับผักกาดหิน นั่นนะพี่น้องบ้า ได้ผักสะเม็ก อืม ขึ้นดังหินๆนะครับบักพริกเลย โอ้ ยังบ่เซาเผ็ดเลยครับ อืม แซ่บไปอย่างหนึ่งพี่น้อง แบบสุกสุกกับดิบนะครับ สุกมันจะแบบอุ่นท้องนะ เผ็ด เผ็ดขาไก่พี่น้องมาพริกอันเนี้ยกัดหน่อยเดียวโอ้ รู้เรื่องเลย โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ ยามมื้อสวยบ่ว่าดิบบ่ว่าสุก <laughs> อิ่ม จานนี้ก็ พอดีกินพี่น้องถือว่าก็เลยบ่หลายบ่น้อย <laughs> แบบ ลาบสุกเนาะแบบว่าก้อยแล้วเฮาก็เฮ็ดสุกอะนะพี่น้องครับก็เลยว่าลาบสุกเนาะ ก้อยก็คือก้อยดิบสั่งคือเวลาเฮาไปซื้อ ซื้อเนื้อนะครับซื้อก้อยเนี่ยครับอันนี้เพิ่นก็สิก้อยให้ครับนะ อันนี้เป็นลาบลาบสุกเด้อครับนี่ <coughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้องครับ ช่องของบ่าวเปี๊ยกครับบ่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทาง YouTube ครับพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ